หมักถั่วกับผักหมักบวบพี่น้องเลยของกินเครื่องดื่มมาให้ทั้งน้องสายไปดี
บ่อยากเอาชีวิตไปแลกกับน้ำบ่ซั่นว่า
ชีวิตยังมีค่าบ่
เลย เขายังไม่อยากเอาชีวิตเอาอยากไปแลกน้ำเลย
กล้องข่อยคือมืดแท้บ่ยาวบ่
โอ้มันข่อยก็มือที่กันไป
มืดบ่
เออ
โอ้ดื่มน้ำดื่มน้ำดื่มน้ำน้ำมะพร้าวน้ำ
เดี๋ยวเอานี่แล้วก็ เอามาพ่อดิ
โอเคโอเคเอาเอาอยู่อันนึง
มะพร้าว ดื่มน้ำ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 น้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าวดื่มน้ำ
เอาอันหนึ่งเนาะ เอา อ่า
เมื่อยังบ่ทันเมื่อนี้ยังบ่ทันได้ดูดน้ำมะพร้าวดื่มน้ำดื่มน้ำ
เรื่องภาพว่า เอา
เอาไม่ใช่คือบ่มีทอง
บ่มีมื้อนี่
อ่า
เออ เอา
มันเบิดเลย
บอบนั่นได้กิน
ได้กินไว้
อยากเข้าเลย <coughs> น้องปัดไทยว่านี่จะได้กินก้อยหนูกันอยู่บ่วะ
ได้กิน
ได้กินอยู่เนาะ อาโธ่เนาะพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีกันเบิดทุกสู่ทุกคนพี่น้องเอ้ยเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวยาว Channel คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยมาพ้อมาเจอกับช่องของบ่าวยาว Channel ในตอนนี้พี่น้องเอ้ยทั้งบ่าวยาวเองกลับมาอยู่เพื่อนซ่านน้องสายฟ้าอีกรอบหนึง พี่น้องเอ้ยเนาะพอดี อ่า มากับบ่ดีพี่น้องเอ้ยเนาะน้องๆเพิ่น บ่ว่างว่าซั่นมานี่พี่น้องเอ้ยพอดีน้องๆเพิ่น ไป พาเอื้อยเข้าสวรรค์เนาะน้องนิวก็เลยบ่ยาวก็เลยมากับ ทางน้องพัดชัยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้โธ่ ก็เลย ได้มื้อนี้บ่ยาวได้ อ่า หมักถั่วกับผักหมักบวบพี่น้องเอ้ยของกินเครื่องดื่มมาให้ทางน้องสายฟ้า เนาะ อ่า สบายดีเด้อเทิกเด้อ
โอ้โดยโดยโดยสวัสดีเด้อบ่ยาวเด้อ้
สบายดีเด อเนาะ
ไปกินบ่
แกงหน่อไม้คือเก่า
เจ้าเจ้าแกงไว้ไว้เด้อ
ไวบ่ จังว่านี่แหละ ยังบ่ได้ต้มอยู่
บ่มันสุกไวอยู่
ฮะ
ข่อยบ่มักจืดปานใด
มักขมๆนิดนึงเนาะ
แบบแบบขมๆจักหน่อยหั้นนะ
เออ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 
ได้ข่อยบ่มีปัญหา
เออเออเออพี่น้องเอ้ยเนาะเอาเดี๋ยว <coughs> ปะอันนี้มันดีก่อนซะ ครับ ไปกินเรียบร้อยนี่เอาบ่นี่
บ่ให้ก็เอาหั้นแหละเนาะ
เอากินบ่เอา
มันพอกันอยู่บ่ให้ยายสร้างหมู่เพิ่นก่อนก็ได้
บ่บ่พอ
เออบ่พอได้ยะ
ให้พ่อน่ะบ่พอแล้วเนาะ
อาบน้ำแอมแอม
อาบอยู่ว่าน้ำหนาวๆสินะ
อ๋อปกปิดตัวนี้แล้วบัดนี้เนาะ
เขาเขาอยากเอาชีวิตไปแลกอยู่
โดย
บายดีเด้อ
น้ำเลย
เจ้าสวัสดี
บายดีลุง
มันเหงา
โดยสบายดี
โอ
มันเหงาเขาอยากเอาชีวิตเขาไปแลกกินน้ำเลย
้ บายดี
บ่อยากเอาชีวิตไปแลกกับน้ำบ่ซั่นวะ
ชีวิตยังมีค่าบ่
เลยเขายังไม่อยากเอาชีวิตเขาอยากไปแลกน้ำเลย
กล้องข่อยคือมืดแท้บ่ยาวบ่
โอ้มันข่อยก็มือที่กันไป
มืดบ่
เออ
โอ้ดื่มน้ำดื่มน้ำดื่มน้ำน้ำมะพร้าวน้ำ
เดี๋ยวเอานี่แล้วก็ เอาบ่พ่อดิ
โอเคโอเคอ่ะ
มะพร้าว ดื่มน้ำ
เอาอันหนึ่งเนาะ
ดื่มน้ำดื่มน้ำดื่มน้ำน้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าวดื่มน้ำ
เอา
มอบแล้วมอบแล้วนี่
อ่า
เมื่อยังไม่ทันเมื่อนี้ยังไม่ทันได้สูดน้ำมะพร้าวดื่มน้ำดื่มน้ำ
เรื่องภาพว่า เอา
เอาไม่ใช่คือมันไม่ถอก
บ่มีมื้อนี้
แน่
เออ เอา
มือได้มาจะเพื่อ
<laughs>
มือมือได้มือได้มาจากบอนิ้วน่ะ
โอเคโอเค เดี๋ยวไปต้มน้ำมันก่อนพี่น้องกันเนาะเฮ้ย
พอได้
มือได้มาจากบอนิ้วน่ะได้นอนถอกน่ะ
ออกมาออกมา ออกมาพี่
พอได้จะชื่อกันใดอ่ะ
มือได้มาจาก
อ่าพะนะ
ฮันเอ้ยนั่นหรอปะ
แม่
เดี๋ยวเบิ้ลได้ไหม
ขนาดบ่เดือนเดียวนี่แหละ
อ่าอันคอยถามมื้อนั่นเด้อ
เอออ่ะ
ข้อยก็อยากได้อยู่มือเฮือน ไม่ให้น้องมึงแล้ว
พอได้แล้วไอ้
เฮ้ยน่ะ
ใจขอบใจ
ลุงเฮิมนี่ลุงเฮิม
มาพี่น้องกันเนาะ
อ่ะและกลางคืนแหละบ่ได้ฮอดนอน
เอ อ
ลุงเอาว่าเอ็มร้อยนี่
เอาบ่ลุง
เอามาเอามาเอามา
ปฏิเสธแล้ว
ได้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 
ลองคอมเมนต์ลองคอมเมนต์
ครับ โอ
โอ้
้ ทำแต่
เดือดได้พระอันนี้นะ
ฮะนี่เราจะมาใส่
บอกว่าสิใส่เบิดแบบนั้นโว้น่ะ
อากาศสิพายุเถอะ
มาสิพาซอย
เฮ้ยครับพี่ไอ้พี่เอามาสิเบิ่งให้
ทุบเอาได้เหรอ
หึ
สบายดีเด้อ
สบายดี
ทุบเอาได้มายาวมา
ฮะ
เดี๋ยวเราเบิ่งมีดนี่ตีเอาเดี๋ยว
ทุบอยู่ ได้ได้ได้ พอยังเนาะ ตั้งเอาก็ได้น้องตั้งเอาตั้ง
เจ้าได้บ่ยาวนี่
ไว้เห็นแล้ว
บ่แล้วใจดีแล้วซื้อมาให้หมูกิน
บ่ได้แล้ว เดี๋ยวหาเย็นอยู่
มีชั้นร่องรอยหมูกระทะแถวนี้เนาะ
ธรรมดาเด้
บ่ได้กินกันถึงเลยหมูกระทะ
สายผ้ามันดูมา มานั่งพี่เรือ
วันนี้อูเล่นเรียก
มามามา โอเค
มาถูกซอย
ทุบซอยป่ะ
นะจะเป็นคนถูกนะเป็นคนไทยมา
ได้ได้ได้
โอเค
ล้างมือก่อนไป
มา
สายฟ้า มื้อแลงลุงนอนนำได้บ่นี่
ได้
เออใครแน่น้ำอุ่นตีห้านี่ให้น้ำเย็นกับพ่อ เขาอยากตีสี่ไปแล้วน้ำเออ
ครับอืม
น่า
ทุบบ่ เอาเอาใส่หม้อเอา ใส่หม้อได้
หนึ่งอัน
เอา
สองอัน กินอาบเด้อนี่จักอัน
โอ้ตัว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 
โอ้ได้ล้างมืออีกแล้ว เอาแก่น้ำ
ล่างเรื่อยแท้
ไอ้ยาวเป็นล่างเนาะ
โย่ แสบน้ำมือลำดำนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ล่างกันหมดแทบ
แมน
อันหนึ่ง
ล้างมือเดี๋ยวบ่ได้แสบได้เฮ็ดกินนะครับสั่นแล้ว
ไปดี
มาถูกซอย ถูกซอย
เออทุบแต่ตัวใหญ่ๆมันเล็กหน่อยนะเนาะดูละ <coughs> ทุบพอมันคือซื่อนี่แหละจังหน่อยว่าก็พึกลงหม้อเบิดนั่นแหละ
ให้ถูกมันเบิดเลย
บ่นั่นได้กิน
ได้กินไว้
อยากเข้าเลย <coughs> น้องปัดไทยว่านี่จะได้กินก้อยหนูกันอยู่บ่วะ
ได้กิน
ได้กินอยู่เนาะ
แต่
บื้อจะมาแกงบื้อนี่
ยังบ่เบิดอีก
ยังตัวนึง
อ๋อซื้อเท่าไหร่น่ะ
สามโต
บื้นบื้น
แกงคั่วอ่อมเนาะ
แมนแมน
เอาแกงแล้วสามโตเราซื้อมาเมื่อวานนี้
เมื่อปิ้งกินผู้เดียวเพื่อนเพราะว่า มันไม่ได้ไปกินได้ในเมื่อเพื่อนกัน
เมียกูได้กินน้ำบ่
บ่เลยลุงเลย
เอากินนูบ่
บ่ บ่มีไปกิน
โอ้ย เมื่อยมันยาวก็พอแล้วเราควันจะสิตาย
เมื่อยังละวาวยังนี่
ควัน
ควัน ครับ ได้บ่
โอ้ยบ่ไหวละ
บ่ไหวแล้ว
เออ ควันเด้ควันว่า
คอนแท้คอนว่า
มันจะสิลบเป็ด ไปหากินน้ำมะพร้าวอีก
ยังน่ะ คำผู้ได้ลุงเขาขึ้นไปเนาะ กินแกงแล้วไหมแกง
บ่ได้ให้คนขึ้นไปตอนนี้คนสิเข้าไปได้ว่าวันเทอมน่ะ
เออเอานี่ก้อนสากินข้าวก่อน
เข้าอยู่นี่ก่อน
เจ้าก็บอกไป
ช่วงนี้ช่วงนี้แฮงเงินแฮงหน่อยอยู่
เออ เจ้าก็บอกไป เจ้าก็อยู่ในเฮาจนค่ำ
โดยโยมเจ้าอะไรจะค่ำมาเลยเจ็ดนี่ อ่า
เจ้าก็บอกเจ้าก็เจ้าก็แม่นบรีเลย เจ้าเอารถขึ้นรถบรีก็เบิดสามพัน
บ่แล้วลูกเอ้ย บ่ลุงสิไปเฮ็ดเวียกก่อน
อืม ขึ้นรถนี่แหละ
ลุงสิไปเฮ็ดเวียกให้มันแล้วก่อน
เจ้าเจ้าลงกับมือนะพูว่า
ฮะ
เจ้าลงกับมือนะพูว่า
โดยลงแต่มือมันว่า อันเจ้าอันนี้เห็นดิ
เออ
มันจะชวนไปไม่ใช่จะไปพูดอย่างเราลงกับมือนะพวก
โดย จักเช็ดจังไหนบ่ยาวเอ้ยโทรศัพท์มันไม่บ่อันว่าเสียบไม่บ่ได้เดี๋ยวนี้นะ บุกอยู่ข่อยยังว่าอยู่
เปลี่ยนตูดมันเท่านั้นแหละ
ฮะ
เปลี่ยนก้นมัน บ่ได้บ่ลูก
จังว่าเปลี่ยนตูดมันนั่นแหละคันว่าสิเฮ็ด
จะบ่ได้ถามท่านเพิ่นบ่จ้ะ
ข่อยบ่อยากให้เขาแกะเลยบ่แม่นหยังดอกแกะแล้วมันเป็นไปที่
จำเป็นแล้วเอ้ย
ฮะ
จำเป็นแล้ว
เนาะมันขมังไงเนาะ
เออ บ่อยากให้เขาเจ้าไข่แรงบ่
แต่ว่าข่อยเคยเอาเครื่องนั้นไปซ่อมแต่เขาเฮ็ดให้ข่อยบ่ได้นะว่าหยังข่อยบ่โอเคปานใด
มือเจ้าซื้อมือเฮาซื้อบัดเฮาบ่มีไม้รองเนาะ บัดนี้นี่
บ่ไม้น่ะมันคือมันได้อยู่เด้แต่มันหันมาเป็นหาจะเป็นนี่ได้บ่ยาว
ได้กินได้บ่ในบิดน่ะ
ตะกี้น่ะได้ตะกี้น่ะได้อยู่บ่ได้ว่าหยังดอกบ่ได้ผิดได้แม่นไปซั่นดอกตะกี้นั่น
เออ
หาแต่มาเป็นบ่หนึ่งนี่ไป ไป เอาหยังวะ
อือ
อ่า เด็กน้อยอันว่าคนอยู่บ้าน นี่หยังเนาะ คนอยู่บ้านนั่นว่าน้องหัวหันบ้านเป็นทองหัน
เออ
เอามายืมยืมมันไหม
เออ
ยืมมันนี่ลุง
เพิ่น
เอ้าอันนี้ก็ได้เป็นโฆษณาเรื่อยเนาะ
เพิ่นยืมเจ้าบ่
ยืมอันว่ายืม พาวเวอร์แบงค์เขาเจ้าไปเสาเสียบใส่ก้นพอร์ตหัน เลยได้ถอดออกมาแล้วเขามาเสียบใส่นี้
อืม
เป็นค่อยว่าน่าจะเกี่ยวหั่นแหละบ่เกี่ยวบ่แม่นดอกมันมันก็เกี่ยวกันนั่นแหละ
ตายเลย
แม่น
นอกเลย
นอกเลย
ปอดนอก เรียบร้อยดิ
โดย ต้นสาเหตุมันก็มาจากหั่นแหละ
อืม
ต้มน้ำนี่อันว่าน้ำหยังน้ำก๊อกบ่นี่นะ
แม่น แดงนะฮู้อยู่ แต่ยามันนะบ่มี
บ่เหงา
เอิ้นหยังนี่นี่เฮ้อ
เขาทำจริงที่ต้มทำไมมันจึงแดง
หมอนี่ ไป หาเก็บเดี๋ยวนะไปหาเก็บไปแย่งไป
ไอ้
ไป ครับ ไป เจ้าใช้กินดิ
เอาอยู่บนเจ้าหนังอยู่บนรีบไหม เร็วเร็วเร็ว
เอ้ยหันก็ได้ไปไป
ย่างเวียวไกลอยู่
ไป มาหน้าถือก็ได้เนาะ
ได้
หนึ่งนาทีละครับ โอ้ยอีกสิบนาทีก็ไปแหละ
โมจิตี้ไม่โดนเตะ
ไปดูไป
ไอ้ไม่พูด ไอเด้อบักน้อยเอา
หาฮะตัวมันงามๆนี่เป็นยังบ่ เอามันงามเขียวนะ
เอาแบบนี้
ใส่แล้วมันใส่มันแซ่บได้ใส่หลายๆนะ เหี่ยว
เออ
ใส่ ขี้ไล่ อันนี้นี่จะได้แบบนี้ใช่ปะ นี่
ใส่เป็นบ่
บ่ขี้ไล่นะ
จะเบิ่งยัง จะเบิ่งดีๆนี่
เออเอาเอาเอา เอาเก็บละลายแล้วเด้อ
มันก็แย่น้อยๆบ่
เออนั่นน่ะคักคัก
ตัวนี้น้อย
อ่อนงาม
เดบรี
เฮ็ดยังบ่ดี
เขาทำ เขาทำซื่อๆแต่ไม่มียังจับเรา
เจ้ามียังกับเราล่ะ
<laughs> ทำเจ้าคน จะไม่ยังจับเรา
เจ้าน่ะมียังกับเรา
เจ้านั้นมียังจับเรา
เอ้ยหมอนี่ไหม
นี่มานี่
เอาใส่ถุง
ใส่ถุงบ่
ใส่ถุงแล้วค่อยซื้อ
ใส่ถุงแบบไร
เก็บมาเก็บมา
ใส่ถุงแบบไร
เก็บมา
บ่
ฮะ
ใส่ถุงแบบไร
ใส่ถุงในมันนั่นแหละ
ในแบบไร
กวนน่าจะละ
เฮาคือบูในมัน
เก็บมาเก็บมา
ใส่ถุงมันแบบไร
ไปถือไปหาออกมาอีก
ถือไปใช่
ถือไปมองงาม
ได้บนงามๆ
พอบ่คิดได้
จะบอกให้ ที่บนงามๆสุดแหละ
มันอยากเบิดเลยเนาะ มันเหี่ยวมันแห้งไปเลย
ที่จะบนขี้งัวลายสุด
ฮะ
ที่จะบนขี้ ยี่ลุ่มนะงาม
อยู่ไส
ยี่ลุ่มพุ่งควาย
ผมบ่ไปได้พูดไกล นี่แหละ
นี่นี่นี่งาม
เอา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 เลย
คิดชกันแหละ
<laughs>
เจ้านี่ นั่งไม่เก็บเอาเลย
เก็บแล้วเก็บแล้ว โอเค
พอแล้ว
เก็บเลย
ครับ
ฮะ
ลายแล้วปะ
เอาอีกเอาอีก
พอแล้ว
ป้าไปเอาให้ป้าเขาเห็นอยู่งามงามใช่ป่ะ
นี่ใช่
เออบอกเอาขี้งอน
นี่บ่
มันจากเบิดแต่เนาะ
เพื่อนไม่ใช่ ไม่ไปเอา อืม เนี่ย
นี่นี่เกี่ยวไหมนี่
อันนี้นะงามจัง
เออ งามงาม
เหลือร้อยแน่เหรอเนี่ย
งามป่ะ
ห้ามดู
นั่งลงดี
นั่งบ่
เออนั่งลงดี นี่งามเบิดเท่านี้ได้เป็นไงงาม
บัวงาม
โอ้ จะหาอะไรงามกว่านี้บ่
เออ
ว่านะ
ไม่มีดอก <laughs> ให้ให้เป็นมันขึ้นยังไงจะหูบ่ จะหูแล้ว
บ่พูดแล้ว
อ้าวบ่หูเดี๋ยวก็ถามได้ถามดี
ว่า ใช่อายจะไปใช่
บ่หู ไปลิ้น เจ้านี่ก็ถามหลายเถื่อเลยได้
โอ้เครียดบ่
บ่
ทานหลายเทื่อนี้
เมื่อย
เมื่อย เออเมื่อยก็เป็นบ่จัก
คอแหมเลย
คอแห้ม งามเนาะ
เลย งามจุ
หามันเริ่มจากเบิดแล้วพี่น้องเลยมันคือเงี้ยกะ เออ
พอแล้ว
เอาอีกเอาอีก
ในหนึ่งพอแล้ว
เออ
มันลายโพดเลย
เออเก็บเก็บ
ไปเอามา
เก็บอีก
เดี๋ยวเบิ่งเนี่ยมันจะช้ำนี่แหละ
เออขอยอยากได้หลาย
เขาจะจับปลาใส่น้ำก่อน
จับมันก่อน
เราจะเอาจับปลานิลมาใส่
ปลานิลมาได้ใช่
ในอ่างนี่มีได้ปลานิล
เอ๊ะ
แต่ว่าเราบ่ซื้อสิบพันบ่ แล้วสิเอาจังได
มันยังสิบพันอ่ะ
เงิน คันคันว่ามีจะสิจังได
แน่นอนกันบ่
บ่นี่นี่ ตัวบอลพอเขาก่อนนะ ตัวบอลพุทธวีเอามือนั่นล่ะ
ป่ะ
จะสิจังไดคันมันมีแหละ
เอ๊ะ ปลาน้อยตัวเดียวนะ
เออตัวเดียวจะทะบงตัวเดียวจ้ะ
ใครเล่นกระปูเดี๋ยวนี้
กระปู
แกงกระปูใส่น้ำไหมมีบ่
กระปูแต่เขายังบ่หักคือเก่า
เอาเนี่ย
กระปูแต่ยังขุดบ่ถึง
มีฮูนบ่ล่ะ
มีอยู่ แต่เขาขุดบ่ถึง
ข้อยสิขุดเอากระปูใส่แกงหน่อไม้
เขายังบ่หักเจ้าคือเก่า
กระยางเอานั้นมานี่ ผมบ่ฮักกระยางข่อยเตืองข่อย โอเค ไปไว้ระบายหันแล้วแล้ว เออเออ
ว่าวเองเด้อบ่ยาว
เฮ้อ
ว่าป้ามีตัวเดียว
เออเออ
อย่าเบิ่งอย่าเบิ่ง
ไปเรื่องกันเนาะ นั่นแหละทำไมเองจะได้ขอจบคลิป ปิดคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะ ขอไปพี่น้องประกุสู่ทุกคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่กำลังเดือดพับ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 อยู่ อืม เอาอย่าเฮ็ดมันอย่าเฮ็ดมันปานไว้ งามงามงามเอาดื้อเอาดื้อ ลายใช่ป่ะไหนนะ โอเค อืม ไปสายพี่น้องเลยทั้งหมดเองจะได้ขอจบคลิป อ่าปิดคลิปก่อนเนาะขอบคุณขอบคุณในไลน์ อยู่ดีมีเฮง เบิกกูสู่ทุกคนเด้อพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดทั้งหมดเองก็ต้องกราบขอโทษขออภัยในไลน์เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อต่อการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน <coughs> เดี๋ยวหาตำข้าวเบื่อก่อน พี่น้องเลยเนาะ ตำข้าวเบื่อ ไว้ก่อนจักเล็กจักน้อยเนาะ อ่า นี่แหละพี่น้องเลยเนาะเป็นซานน้องสายฟ้า พี่น้องเลยเนาะ ขอมกขอบใจ เอฟ ซี บักกุสู่สุคนที่ เป็นแรงเชียร์แรงใจ อ่าประสบความสำเร็จเพื่อนซานน้องในมื้อนี้เนาะพี่น้องเลยผิดพลาดประการใดทั้งหมดเองก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่า เอาอยู่ดีมีเฮงพี่น้องเลยเนาะว่าอะไรใจห้าง จบคลิปปิดคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนเจอกันในคลิปหน้า โอกาสหน้าเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบาย